อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ของร้านเกจิมหาเวททุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ กดเข้ามาแล้วอย่าลืมค่ะ กดติดตามนะคะ ช่องของร้านเกจิมหาเวทด้วย แล้วก็แตะที่กระดิ่งด้วยนะ เวลาน้องปาอัพคลิปนะคะ ก็จะได้เห็นพระเครื่องใหม่ๆสวยๆนะคะ มากมายเลยอ่ะ เดือนนี้เมษายนแล้วเนาะ จะเข้าเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ แดดร้อนมากมาย อุณหภูมิร้อนมากมายเลย รุ่นนี้ก็ร้อนมากมายเหมือนกัน เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่น้องปาจะนำมารีวิว เป็นรกแมวรุ่นมหาลาภนะคะ มีหลากหลายท่านรอคอยเนาะ รอคอยของออกมานะคะ หลากหลายท่านก็บอกว่าพี่ไม่อยากจองน้องปาบูชาเลยได้ไหม ของออกมาแล้วบอกพี่นะ อาจจัดไปค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ออกมาแล้วนะคะ ถึงร้านเกจิมหาเวทแล้ว เป็นรกแมวนะคะ รกแมวมหาลาภหลวงพ่อเมียน วัดเจเนียงวนารามนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ นี่ ก็มีใบคาถงคาถาอยู่ในการ์ดเลยนะคะ การ์ดเรียบร้อยเลยอยู่ด้านใน รกแมวรุ่นนี้ก็จะเป็นลงรักปิดทองด้วย แล้วก็เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะพร้อมใช้เลย น้องปลาเหลือไม่มากนะ เหลือแค่สัก อ่า น่าจะสิบกว่าประมาณนี้นะคะ เหลือไม่เยอะ แล้วก็ราคาอย่างที่บอกค่ะ ไม่ใช่ราคาจองเนาะ เพราะเขาจองกันมาสองเดือนนะคะ พอของออกมาแล้วเนี่ย หลากหลายท่านก็จะไม่เข้าใจนะคะ น้องปลาก็ย้ำอยู่เสมอเลย ว่าของออกมาแล้วปิดจองแล้วเหมือนการ pre-order เนาะ ก็ต้องจ่ายเงินตอนเปิดจองนะคะ ถึงจะได้ราคา pre ราคาจอง พอของออกมาแล้วเนี่ยจะไม่ใช่ราคาจองนะคะ อืม สวยงาม ด้านหลังเป็นอย่างนี้ เลี่ยมใส่กรอบน้ำมัน เอ่อ เลี่ยมใส่น้ำมัน เป็นน้ำมันช้างผสมโขงด้วย แล้วก็มีเป็นเขียนเนาะ เป็นหลวงพ่อเมียน แล้วก็มีเลขนะคะ ก็ถือว่าชัดเจนอยู่ ก็รกแมวเนี่ย เขาผสม เอ่อ อะไรนะ น้ำมันเนาะ ช้างผสมโขงนะคะ มีอิทธิฤทธิ์ ถือว่าเป็นเครื่องรางที่ครบเครื่องเลยทางด้านโชคลาภคงกระพันเรียกทรัพย์ อืม เสน่หาก็ได้ เพราะว่าถือว่าทั้งช้างผสมโขงทั้งรกแมวก็ถือเป็นมหาลาภนะคะ ก็มีติดบ้านมีไว้บูชาพกติดตัวได้เรียกโชคและเรียกลาภได้ทำมาค้าขายดี อืม ไม่ว่าจะติดต่อเจรจาเรื่องอะไรนะคะ สวยงามเลี่ยมออกมานะคะ อืม มีข้างหน้าเป็นจานยันข้างหลังก็เป็นชื่อหลวงพ่อเนาะ แล้วก็เป็นเลขนะคะ ก็ถือว่า กิจการงานต่างๆแหละได้ทุกประเภทเลย เพราะว่าเป็นรกแมวถือว่าเป็นเครื่องรางแบบว่าหายากศักดิ์สิทธิ์ อ่า ก็จะได้ทำมาหากินคล่องๆนะคะ ไม่ติดขัด ถือว่าเป็นอีกวัตถุมงคลที่ดีมากๆ พกติดตัวเอาไว้ไม่มีวันตกอับ เขาบอกว่าอย่างนี้นะ เพราะว่าอะไรอย่างที่บอกค่ะ รกแมวเนี่ย ไม่ได้หาได้ง่ายๆ แล้วก็บวกกับใส่น้ำมันด้วย อืม ช้างผสมโขงด้วยนะคะ วันนี้เสียงน้องปาจะแปลกหน่อยนะ น้องปาเหมือนอยู่กลางแดดมากๆ ช่วงทำสวนดำไปหมดเลย ก็รักษาสุขภาพกันทุกท่านนะ เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ